ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามบ่ายนะครับ พามาลุยสวนนะครับ หากล้วยด่างนะครับ ลายงามๆ นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ลายอยู่นะครับ มาเริ่มถ่ายให้เบิ่งนะครับ ไปหาเลาะเบิ่งอีกนะครับ ต้นงามๆ นะครับ หาเลาะเบิ่งนะครับ นี่ก็ลายคือกัน เดี๋ยวผมย่างพาไปเบิ่งนะครับ งามครับ สีด่างแท้ด่างเทียมนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เบิ่งซอยกันนะครับ เบิ่งซอยกันนะครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ดูไปเรื่อยๆ นะครับ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ด่างสงสัยสิด่างเป็นโรคนะครับ ซุมนี้นะครับ พาเลาะเบิ่งอีกนะครับ หลายอยู่ครับ ครับ ปาล์มนี่สิโชคดีพ้อบ่นะครับ พ้อจักต้นบ่นะครับ ต้นนี้เป็นลักษณะด่างอยู่ครับ แต่ว่ามันด่างบ่เต็มที่ เป็นด่างลายนะครับ แท้เทียมส่ำใดนะครับ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับเนาะ นะครับ เลาะชมเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ซะก่อนครับ นะครับ มันสิออกขาวๆ ท่านพิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณาเบิ่งเอา ผู้ถ่ายก็บ่ฮู้จักว่ามันสิด่างแท้ด่างเทียมนะครับ เบิ่งซอยกันนะครับ วิเคราะห์ซอยกัน หาย่างเลาะเบิ่งนะครับ ย่างเลาะเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ต้นน้ำ ต้นแม่มัน เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ แต่มีผู้เบิ่งเป็นนะครับ อันนี้เนาะ แค่แนวทางมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ่ายให้เบิ่งไปนำนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งเป็นนะครับ เบิ่งเป็นก็เบิ่งไปพร้อมๆ กัน เบิ่งไปซอยกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำ บรรยากาศนะครับ อากาศดีนะครับ ยามบ่ายหาเลาะเบิ่งนะครับ สวน ผู้เบิ่งเป็นกะเห็นคลิป ได้เบิ่งคลิปกะจั่งนะครับ ตอบมานะครับ คอมเมนต์มาครับ ทางเฮาก็เป็นแค่ผู้เฮ็ดให้เบิ่ง ผู้รีวิวนะครับ ผู้ถ่าย นะครับ ผมก็ว่ามันด่างอยู่นะครับ ด่างหลายอยู่ครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบๆ นะครับ รอบที่เฮาย่างกายมานะครับ ถ่ายให้เบิ่งป่ากล้วย ถ่ายก็เว้าบ่เก่งนะครับ ถ่ายก็เว้าบ่ทันได้เก่ง ก็ลองถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผู้ใดเบิ่งเป็นก็พากันชมเบิ่งนะครับ เป็นสวนกล้วยนะครับ ถ่ายให้ชมให้เบิ่งนะครับ กล้วยด่างสิพ้อบ่ พ้อคือเพิ่นบ่นะครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้นน้อยก็ออกขาวๆ เป็นก้านหลายอยู่นะครับ จั่งซี้นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศในป่ากล้วยนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ สิมีบ่ มีต้นถืกใจบ่นะครับ กล้วยบรรยากาศแมลงนะครับ หลายต้นนะครับ กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้น ฟืบ ฟืบ ครับ มันกลางแดด มันแดดนะครับ แดดจ้า ถ่ายบรรยากาศป่ากล้วยให้เบิ่งนะครับ จั่งใด หลายอยู่ครับ ด่าง สิด่างแท้ด่างเทียมส่ำใดนะครับ เกิดใหม่กำลังขึ้นนะครับ ชมนะครับ รับชม รับเบิ่งนะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ครับผม ก็จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ